แดดเช้านี้ไม่ร้อน วันนี้เรามานั่งกินข้าวกันแบบชิลๆครับ คือบางคนอาจจะถามว่าเอ้ย เป็นยังไงบ้างทำ YouTube ก็เริ่มจากการทำคลิปก็คือทำชื่อช่องเลย ช่องลูกครับ พอเราไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนี่ย เรากลับมาย้อนดูเราน้าชิวสยิวกิ้วครับ สวัสดีครับทุกคนครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม Nachew Channel ครับ วันนี้เนี่ยผมก็พา ภรรยาสุดที่รักมานะครับ วันนี้เรามานั่งกินข้าวกันแบบชิลๆครับ เรามานั่งเล่นกันตรงนี้วันบรรยากาศคือต้องให้ดูเช้านี้นะครับ ทุกคนปกติเนี่ยแดดมันจะร้อนมากเลยครับ แต่วันนี้ทุกคนเห็นไหมครับ มีดวงอาทิตย์เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยมีฝนตกโปรยๆลงมานะครับทำให้บรรยากาศเช้านี้มีขี้เมฆบังทำให้แดดเช้านี้ไม่ร้อน ซึ่งบรรยากาศแบบนี้มันหาดูได้ยากในเดือนเมษายนครับ และวันนี้มันเป็นวันที่สามสิบพอดีเนาะ วันสุดท้ายของเดือนเมษายนครับทุกคนครับ แดดกำลังดี วันนี้ผมก็เลยชวน ศรีภรรยาครับมานั่งกินข้าวกันด้วยกันเนาะ วันนี้ก็อยากจะมีเรื่องคุยกับ กับเพื่อนๆหน่อยครับคืออาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ก็อยากจะอยากจะเล่าประสบการณ์ว่าทำไมอยู่ดีๆผมถึงมาทำ YouTube แล้วทำไม YouTube ผมถึงทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้รู้กันนะครับทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่าเนาะ
Okay.
เล็กๆเล่นๆหน่อยๆนึงเนาะโอเค นี่ก็พากับข้าวมากินด้วยครับทุกคนครับเนี่ยข้าวต้มนี่เป็นอาหารเช้าที่ผมกินประจำเลยครับข้าวต้มร้านไก่ย่างครับ ถ้าคนในจังหวัดนราธิวาสจะรู้ดีว่าข้าวต้มร้านนี้นี่คือดังมากครับแล้วขายดีมากคนต่อคิวกันเป็นแถวครับว้าว เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตทำข้าวต้มกินก่อนนะครับทุกคนครับแล้วก็คุณแฟนก็นี่ฮะมีโรตีครับแฟนเขาชอบกินโรตีครับเนี่ยเราก็เอาโรตีมาด้วยครับ เดี๋ยวเรามานั่งกินกันชิวๆนะครับคือบางคนอาจจะถามว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างทำ YouTube คือผมจะบอกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆของการทำ YouTube เนี่ย มันเริ่มจากการที่เราเห็นคนอื่นเขาทำ YouTube มานะครับ แล้วก็ก็ประสบความสำเร็จแต่แต่อย่างตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปดูตอนตอนนั้นเลยเนาะ ผมก็แค่รู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยอยากจะทำคลิป เดี๋ยวนี้เขาถ่ายรูปแล้วไม่ได้เก็บรูปกันไว้ พอไม่ได้เก็บรูปไว้เนี่ยมันก็เลยทำให้เห็นว่าลูกเราโตขึ้นไปพัฒนาการของเขาเป็นยังไงบ้าง บางทีเราถ่ายรูปถ่ายอย่างเดียวถ่ายอย่างเดียวแล้วก็มาดูอีกทีนึงแชร์ความทรงจำ มันก็เลยทำให้รู้ว่าโอ้โหกว่าจะได้ดูรูปลูกเนี่ยแล้วทีนี้เราไม่ถ่ายรูปเราไม่ล้างรูปเก็บไว้น่ะพอลูกเราโตแล้วรูปเป็นยังไงเนาะบางคนเนาะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะมาทำคลิปครับ ก็เริ่มจากการทำคลิปก็คือทำชื่อช่องเลยช่องลูกครับ ช่องลูกก็ใช้ชื่อว่า ฟีนฟาแฟมิลี่ครับเพราะว่าลูกสาวคนโตชื่อซอฟีนซอฟีนัสหรือเราเรียกเล่นกันในนามซอฟีนแล้วก็น้องคนเล็กก็ชื่อน้องฟาเรียครับก็เลยใช้ชื่อว่าเออเอาชื่อพี่กับชื่อน้องมารวมกันกลายเป็นฟีนฟาแฟมิลี่ก็คือครอบครัวนี่แหละครับ ก็ทำเก็บไว้ให้เขา ก็ก็ถ่ายไปทุกวันนี้ก็ถ่ายอยู่ผมถ่ายมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วครับทุกคนครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเริ่มผมเริ่มทำคลิป พอเราไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนี่ยเรากลับมาย้อนดูเราปุ๊บแบบนี้มันยาก ทีนี้พอเป็นใน YouTube เนี่ยเราสามารถเลื่อนมาดูได้เลื่อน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 มาดู ก็มานั่งดูรูปรูปลูกรูปตัวเองนี่แหละครับ แล้วผมก็เลยคิดว่าเออทำช่องตัวเองด้วยดีกว่า ตอนนั้นก็เลยจำชื่อช่องว่านาชิวสยิวกิ้วครับ ทีนี้พอใช้ชื่อช่องนาชิวสยิวกิ้วเนี่ย มันเกิดปัญหาครับ เวลาคนเข้าไปพิมพ์คำว่านาชิวแล้วก็สยิวกิ้วนะมันก็จะมีภาพแต่ว่าว่าแบมแบมภาพเป็นภาพโป๊ภาพเปลือยพวกนี้ผมก็เลยฮา มันสยิวจริงๆแหละคนอื่นดูก็สยิวผมดูก็ยังสยิวเลยครับไม่สยิวธรรมดาสยิวกิ้ว <laughs> ก็เลยเปลี่ยนชื่อจากนาชิวสยิวกิ้วเป็นนาชิว Channel ครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันดูเวลาเกิดว่าเด็กๆดูนะสมมติว่าวันหนึ่งเด็กๆก็บอกว่าเออบางทำช่องอะไรหรือขอดูหน่อยช่องเนี้ย ไปเปิดดูนะชิวสยิวกิ้วแล้วเลื่อนขึ้นมาเกิดเป็นหนังโป๊เด็กก็ไม่เข้าดูช่องผมเขาก็เข้าไปดูหนังโป๊ก่อนครับ ก็เลยเปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวอย่างน้อยๆก็ไม่ไม่เป็นตัวนำทางให้เด็กพาไปดูหนังโป๊ครับก็ประมาณนั้นครับแล้วก็ เราก็ ทำกันมาเรื่อยๆครับ ถามว่าประสบความสำเร็จไหมอย่าเพิ่งถามตอนนี้ครับใครที่ดูคลิปนี้ก็ช่วยเข้าไปดู ช่วยไปติดตามช่องฟีนฟาแฟมิลี่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกสาวผมสองคนนะครับ แล้วก็ตัวผมด้วยในการทำคลิปบางทีเราก็ทำคลิปนานๆเนี่ยคนดูเยอะๆเนี่ยเขาก็มีความสุขเฮ้ยป๊าป๊ามีคนดูเยอะอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เขามีความสุข ไอ้เรื่องเงินเรื่องทองที่มันได้มาก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ แต่ว่าหลักๆแล้วคืออยากให้เขาเห็นว่าเออเขาทำคลิปแล้วเนี่ยมีแรงจูงใจให้เขา ว่าเออเขาทำคลิปแล้วมีคนดูนะเขาจะได้สบายใจ อยากให้ทุกคนเข้ามาช่วย support ลูกหน่อยครับช่องลูกก็ได้ช่องผมไม่เป็นไรหรอก ก็อยากให้มา support ช่องลูกช่องฟีนฟาแฟมิลี่นะครับ ช่วยกันกดติดตามหน่อย ให้ลูกได้มีกำลังใจในการทำคลิปบางทีผมก็อยากจะทำคลิปแบบว่า สร้างสรรค์กว่านี้อยากจะทำคลิปแบบแต่ว่าด้วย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 งบประมาณที่ว่าเรามีเนาะ เรามันจำกัดเพราะว่าเรายังไม่ได้มีรายได้จากการทำคลิปมาเลย ก็อยากให้มันได้รายได้ตรงนี้จะได้มีการทำคลิปจะได้พัฒนาในการทำคลิปต่อไปครับทุกคนครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องฟีนฟาแฟมิลี่ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ถ้าเกิดว่ายังไงก็ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังนะครับ ถ้ายังไงถ้า เบื่อก็ดูให้จบแล้วกันนะครับขอบคุณครับทุกคนครับ